อ๋อ
ช่องวันนะช่องวันนะ
ไม่ใช่ อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาไปมา พร้อมไหม
ไปเลยไปเลย
อันสองเอาวันนี้วันเกิดพีพีเนาะ
วันนี้ happy birthday
เย
Happy birthday
้
Day to you
to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
อ่า อ่าอ่ะยี่สิบหกปีแล้ว
ขอให้
เออ
จะจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
พี่เป็นคนดีพี่ไม่อยากเปลี่ยน
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนแบบว่าเรื่องดีๆยังเก็บไว้เรื่องที่ไม่ดีก็จะพยายามปรับปรุงตัวเอง
อ่า
แล้วก็ ยี่สิบหก ปีแล้วขอให้พี่ๆนักข่าวทุกคนยังสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอเป็นให้เป็นปีที่แบบว่า พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆไปพร้อมๆกับพี่
อ่า
ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดของพีเหมือนกัน
อ่า
สุขภาพแข็งแรง
ได้ครับ
เฮงเฮงปังปัง
ได้ครับผม
คนข้างๆล่ะคะเออคุณข้างคุณข้างอยากอวยพรอะไรคะ
คุณข้างๆเขามีมีอะไรพิเศษให้ไหมคะ
อะไรนะฮะ
อยากอวยพรอะไรคุณข้าง
ผมอวยพรเขาทุกวันที่ที่จะวันเกิดหรือไม่วันเกิด ผมก็อวยพรสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาอยู่แล้ว
อวยพรว่าอวยพรว่าอะไรคะ
อวยพรว่าอืม
เออ
เราเล่นเราเล่นนะ ก็ก็ก็ผมว่า เขา เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จเป็น global star อยู่แล้วเขาก็ มีแต่ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รอเชียร์รอ support เขาอยู่แล้วอะ เออ
ของขวัญล่ะของขวัญของขวัญอยากให้เขาเจอคนดีๆไหม
ฮะ
อยากให้เจอคนดีๆไหม
อยากให้เขาเจอคนดีๆ
ใครนะพี่
คนดีๆที่หูดีๆอ่ะลูก
อ๋อ
คนดีๆที่หูดีๆ
อ๋อ
เออ
พี่พี่พูดแล้วไม่ค่อยได้ยินเลย
ไหนล่ะพี่ พี่นึกว่าจะเป็นซีนแบบเซอร์ไพรส์แบบเฮ้ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนถ้า
ไหนอ่ะ
ไม่พีถ้าหยิบอันนี้มันจะต้องเป็นอะไรเล็กๆนะ
เออ
อะไร
อ่ะลอง เออ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลืมเอามาว่ะ
มีไหมมีเตรียมไว้ไหม
อะไรนะฮะ
มีเตรียมไว้ไหมของขวัญ
ไม่มีเลยพี่
เออ
ไม่เห็นจะมีเลย
เออ
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เออ
หรือว่าเราเตรียมเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเรากลัวเขารู้
อะไรนะฮะ
เตรียม
เออเราเตรียมเซอร์ไพรส์
ไม่
เซอร์ไพรส์แปลว่าอะไร
เออเตรียม
ไม่รู้จักเลยเซอร์ไพรส์คืออะไร
เตรียมคุกเข่าหรือเปล่าคุกเข่าคุกเข่า
คุกเข่าทำไม เราไม่เคยคุกเข่าให้ใคร เราเล่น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 
แต่แต่ทุกปีเราต้องมีของขวัญให้นะแต่ทุกปีเราต้องมีของขวัญให้นะ
ไปเรื่อยเลยนะ อะไรนะฮะ ปีนี้เหรอ ยังไม่หมดวันเลยนะครับ
อ่า
ไม่ต้องมาดึกมากค่ะเดี๋ยวเมา
<laughs>
เออ ปีนี้จะมีไหมเซอร์ไพรส์ดึกๆเนี่ย
บอกกันมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิพี่โอ้โห
แสดงว่าเราก็เตรียมไว้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่วันนี้มันเกิดเขาเหรอเนี่ย
อ่าเอ๊ะเมื่อกี้ใครอวยพรไป
ตายละ ลืมไปแล้วลืมไปแล้ว
ยี่สิบหกปีเราค่ะยี่สิบหกกะรัต
อ่า
แหวนแหวนแหวน
สำหรับสำ
ยี่สิบหกกะรัต
ยี่สิบหกกะรัต
เราไหวไหม เราพอไหมเงินในกระเป๋า ยี่สิบหกกะรัต
ยี่สิบหกกะรัต
เดือนเดียวเขาก็หาได้แล้วพี่
ไม่ผมไม่มีความรู้เรื่องอ่า
เพชรเหรอเรื่องเพชร
เพชรพลอยอัญมณียี่สิบหกกะรัตคือเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้
เออ อ่า
คืออะไรผมก็ไม่รู้มูลค่าอะไรผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมฝักใฝ่แต่เรื่องการทำงาน
อ่ากับบริษัทดิ
เขาไปเรื่อยได้อยู่ ไปเรื่อยมาก
พี่พี่ในในมันมันเกิดปีนี้พี่ตั้งใจอยากทำอะไรเป็นพิเศษบ้าง
วันเกิดปีนี้เหรอครับก็ อยากอยากใช้เวลากับครอบครัวมากกว่าแล้วก็
แต่ทำงานนะวันนี้มาทำงาน
แต่วันนี้ทำงานไง ก็จะได้มาเจอแฟนคลับก็คือหนึ่งในครอบครัว
อ่า มีแล้วไงมีแล้วไง
มีให้ของขวัญอะไรกับตัวเองบ้างไหมพี่
ของขวัญกับตัวเองเหรอครับคิดว่าพี่ให้ทุกวันนะ
<laughs>
ก็ของขวัญกับตัวเองก็ปีนี้เป็นเป็นแบบว่าพักผ่อนแล้วกันครับผมแล้วก็ หลังๆเหมือนเราก็ซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายแล้วก็ก็ปีนี้ก็ขอให้รางวัลกับตัวเองเป็นแบบเป็นการได้พักแล้วกัน
อ่าก็คือจะไม่รับงานแล้วเหรอ
ใช่ bye bye ลาก่อน
ไม่ทำงานแล้วเหรอ
ไม่ทำงานแล้ว
จะพักแล้วเหรอ
เขาเนี่ย
จะหนีไปเอ่อฮันนีมูนแล้วก็แต่งงานแล้ว
อ่า
อ่
อ่าวัน
แต่งกับใคร
า
จะแต่งงานแล้วก็เข้าทีมเข้าทีมคอนเสิร์ต
แต่งกับใคร เธอ เออ
เข้า
เลยค่ะ
เธอจะแต่งกับใคร
ทีมคอนเสิร์ตเลย
เออ
ไม่ใช่ผมแน่ๆว่าผมยังทำงานอยู่ติดต่อเข้ามาได้ฮะ
เธอแต่งกับ ไอพีตอบก่อนแต่งกับใครแต่งกับใคร
อ่า
นี่ไงเม้นกับตีตีเขาแต่งงาน
เอ
อ่า
กัน
อ
Oh my god Billkin and พี พี Krit The Red Envelope Wedding Concert Presented by JisuLife ชื่อยาวมากหายใจไม่ทัน
ชื่อเป็นบิวกิ้นกับพีพีกฤษฏ์แต่ว่าเป็นงานแต่งของเม่นกับติตีอ่า
แล้วบิวกิ้นกับพีพีจะแต่งงานกันไหม
อะไรนะฮะ
บิวกิ้นกับพีพีจะแต่งงานกันไหม แต่งในคอนเสิร์ตไหม
อะไรนะพี่อะไรนะฮะ
เนียนไม่ได้ยินเฉย
เออ
อ๋อ
เออเห็นไหมล่ะ
หูดับหูดับหูดับ
อะไรนะมีอะไรอีกไหมฮะ
อ่า
บิวกิ้นกับพีพีจะแต่งกันในคอนเสิร์ตไหม
<laughs> เรื่องอะไรนะ
บิวกิ้นกับพีพีจะแต่งงานกันไหม
อ๋อไม่ค่อยได้ยิน
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
อนาคตเนี่ยมันไม่แน่นอน
อ่า
มันมันจะใกล้ๆนี้ไหมลูก
มันก็
มันมันมัน
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหนู
อ่
อ่
พี่
า
มันจะมี
า
big surprise อะไรในคอนเสิร์ตไหม
อะไรนะฮะ
มันจะมี big surprise อะไรในคอนเสิร์ตไหม
เซอร์ไพรส์เราเตรียมโชว์ที่ดีแล้วก็ให้ทุกคนอ้าปากหวอตลอดโชว์อยู่แล้ว
อ้าปากหวอเพราะว่าฮะ
อ้าปากหวอเพราะว่าไฟดับ
อ่ะพูดถึงในคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยอ่ะรายละเอียดการคอนเสิร์ตครั้งนี้ความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับ ครับ
ก็คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นต่อยอดมาจากโปรเจกต์หนังเรื่องซองแดงแต่งผีครับแล้วก็ได้มาทำคอนเสิร์ตวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี้นะครับผมมิถุนายนขายบัตรวันพรุ่งนี้วันแรก บอกเลยว่าข้างในเนี่ยมีเซอร์ไพรส์โชว์เยอะแยะมากมายไหม
เยอะแยะมากมายก็อย่างที่พี่บอกหมายถึงว่าโชว์ส่วนหนึ่งอะครับมันก็จะถูกอ่าต่อยอดมาจากหนังภาพยนตร์ ซองแดงแต่งผีแต่หมายถึงว่าพอมันเป็นงานแต่งอย่างเดียวอ่ะมันก็จะมีอ่า
ซองแดงแต่งผี
angle อื่นๆที่ถูกตีความมาทำเป็นโชว์อีกที่อาจจะไม่ได้อยู่ในหนังแล้วก็อาจจะมีอะไรที่แบบ happy อ่ะความรักมันเป็นงานแต่งนะพี่หมายถึงว่าในซีนมันเป็นแค่การแต่งแบบเหมือนกับว่า ไม่จำใจแต่งเนาะจำใจแต่งก่อนที่จะผูกพันแต่หมายถึงว่างานแต่งอันเนี้ยมันคืองานแต่งแบบงานแต่งอะพี่เออ
อ่า ถ้างานแต่งอย่างนี้พี่ต้องไปกั้นประประตูเงินประตูทองแล้วนะ
เออ
กั้นกั้นประตูเงินประตูทอง
ใช
ใช่
่
กันเลยพี่ชอบ
<laughs>
พี่ชอบ
จะมีไหมจะมีไหมซีนแบบนี้ซีนแบบหลักอะไรการ relate ไปกับงานแต่งอะไร
เออ มีซีนอะไรแบบนี้ไหมคะ
ก็ก็จริงๆแล้วบอกบอกเลยว่าผมว่าไอ้กิมมิคของความเป็นงานแต่งอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย
element อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็อาจจะมีมาอยู่ในโชว์อาจจะมีมาอยู่ในในการที่แตกออกมาเป็นไอเดียในใน
อ่าฮะ
element ต่างๆในในคอนเสิร์ตนี้ไม่อยาก spoil เยอะพี่เดี๋ยวไปถึงแล้วคนก็จะแบบเหมือนกับว่ารู้ว่าจะเจออะไร
ไม่อยาก spoil หรือไม่รู้
ฉันไล่เพลงตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายได้เลยตอนนี้
อ่าเอออ่าชอบกี่เพลง
ทั้งหมดกี่เพลง
สามสิบ นิดนิด
ถามพี่เบลยัง
อะไรนะครับ
ถามแล้ว
ถามพี่เบลถามพี่เบลสุบท
เออ
เออ
พี่เบลสุภเขาเตรียมตัวร้องเพลงเมื่อคืนเขาร้องเพลงอะไรกันแฉนะ
นอกจาก อ่า
ใช่ใช่
คะนี่
นอกจากห้าเพลงในซองแดงแล้วอ่ามันจะมีเพลงพิเศษอะไรใส่เพิ่มเข้ามาอีก
ครับ
มันมันจะมีแค่ห้าเพลงนั่นแหละครับ
แต่ว่าร้องวนเหรอ
<laughs>
เพราะว่ามันมาจากซองแดงมีมีห้าเพลงก็คือมีแค่นี้เลย
ครับ มีแค่นี้
เออ
ก็คือห้าเพลงอ่ะมีแน่นอนแต่หมายถึงว่าอ่ะเราลองมองในสมมติงานแต่งงานอ่ะมันจะต้องมี
อ่า
อะไรบ้าง
มีพิธีการอะไรบ้างมีช่วงไหนบ้างมีการ
สวมแหวน
อ่า introduction มีช่วงแบบ
อ่า
ตัดเค้กไหมมีช่วง
อ่า
after party ไหมมีช่วงญาติพี่อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะถูกตีความออกมาเป็นโชว์แล้วก็เพลงแต่ละเพลงที่อาจจะไม่ได้อยู่ในหนังมันก็อาจจะถูกหยิบมาใช้ในการทำให้ให้งานแต่งมันแบบสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แต่พี่ลุ้นซีนเข้าห้องหอว่าจะใช้เพลงอะไร
อ่า
ซีนเข้า มันมีไหมซีนเนี้ยมันมีไหมในคอนเสิร์ตเออเขาซีนเข้า
ซีนเข้าห้องหอเข้าห้องหอคืออะไรล่ะครับ
มันคือส่งตัว
โอ้ยมาแต่งเสร็จแล้วก็ต้องมอบตัวส่งตัวเข้าห้องหอ
เข้าห้องหอคือเวลาเราเรียนมหาลัยใช่ไหม
อ่าฮะ
เราอยู่สมมติเรามาจากต่างจังหวัดเราอาจจะต้องอยู่หอ
แล้ว อ่า
เพราะว่ามหาลัยเนี่ยมันไกลหรือ
ก็ก็ต้องเก็บกระเป๋าเข้าไป
ใช่หรือบางทีเราต้องอยู่หอกับเพื่อน
เข้าห้องหออา
เออ่
โอเค
อ่า
หอมีหลายอย่างเคยดูนี่หอคอยรู้ไหม
หออะไรหออินทู
เออ
หออินดูเคย
ออกคอยเธอ
<laughs> หออินทู
รู้ไหม
ไปเรื่อยมาก
หออินทูรู้
เราดู เราสองคนดูกันตลอด
ใช่
สินสอดสินสอดร้อยล้านเพราะว่าหนังร้อยล้านแล้ว
เออสินสอดเนี่ยเนี่ยเออสินสอด
ฮะ
หนังร้อยล้านแล้วสินสอดร้อยล้านไหมคะ
เออ
สินสอดร้อยล้านเหรอพี่ผมจะเอาเงินที่ไหนล่ะฮะ ร้อยล้านนี่ถ้าผมมีนะผมคงใช้ใช้ประมาณสิบชีวิตที่ผมมีใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผมกินข้าวกะเพราง่ายๆ
ผมก็เลยซื้อรถคันที่แปดครับ
<laughs> ถ้าผมได้กินข้าวง่ายๆสามมื้ออยู่กับคนที่เรามีความสุขแค่นี้ก็พอแล้ว
แต่จริงๆแต่จริงๆต้องฉลองก่อนเพราะว่าหนังร้อยล้าน
อ่าก็อ่ะหนังร้อยล้านพีพี
ถูกไหม เออ
ขอบคุณ
ดีใจครับขอบคุณขอบคุณแฟนๆมากๆที่ที่ให้การ support ครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยล้านแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออมันมันมีคุณค่าสำหรับพี่มากเลยครับหมายถึงว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยแล้วก็เป็นภาพยนตร์คู่เรื่องแรกด้วยครับผมแต่อาจจะ เออไม่ได้เท่าหลานมากอะครับสองสามเท่าไหร่สองหมื่นกว่าล้าน
สองพันสองพันสองพันล้าน
สองพันสองพันกว่าล้าน
สองพันกว่า
ไม่สองหมื่นล้าน ยู เอสดอลลาร์แล้ว
สองหมื่นล้านอ่า
ฮะ
หลานมากตอนนี้
เหรอ ก็ไม่ได้แปลกใจเอาหรอ <laughs> แซวแซวอะ
ไม่ก็คือดีใจครับดีใจมากกว่า แล้วก็
กำกำลังจะเดินทางไปฉายยังสามสิบพื้นที่ทั่วโลกด้วย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกเราที่มันหนังจะไปทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ดีใจดีใจมากครับเพราะว่าอ่า มันเป็นโปรเจกต์ที่ที่ที่ไม่ได้มีแค่หนังเนาะหมายถึงว่าเรามีโอกาสได้ได้ได้ ร่วม ร่วมทุนในการทำโปรเจกต์นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเรามีโอกาสได้ร่วมทุนมันเลยเหมือนว่าเราก็จะมีหลายๆแง่มุมที่เรามีโอกาสได้เข้าไปร่วมทำสิ่งนี้ตั้งแต่อ่าการ วาง plan ทั้งหมดของโปรเจกต์นี้เลยอะไรเงี้ยผมว่ามันมันเลยอาจจะทำให้ หนังเรื่องนี้ได้ร้อยล้านมันก็มีคุณค่ากับเราอีกมากๆมากๆเลยครับก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนจริงๆในที่ที่เข้ามาดูเข้ามา support ขอบคุณแฟนๆขอบคุณอ่าคนดูทุกคน ขอบคุณแทนทีมงานทุกคนเลยนะครับขอบคุณแทนทีมงานแล้วก็ จี ดี เอช จริงๆที่ทุกคนเหมือนกับว่าเข้ามาให้การสนับสนุนหนังเรื่องนี้แล้วก็ รักหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้คุณค่ากับมันครับดีใจมากร้อยล้านแล้วก็ ยังไปต่อได้นะครับยังยังอยู่ในโรงตอนนี้ยังอยู่ในโรง
ยังมีอีก สามสิบ พื้นที่นะ
เอ
อ่า
ครับ
อเตรียมตัวไปฉายแล้วไปก็ไปต่อยอดได้ในคอนเสิร์ตด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ
อ่ะ
เออตีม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 มายังมางานแต่ง
เออธีมอะไร ธีมธีมธีม
ธีมก็คือ
wedding เรา
เราคิดธีมเสร็จยังอ่ะ
เออ
ขาวแดง
ขาว
ขาวแดง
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 ขาวแดงแต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะขาวแดงอยากจะเป็นญาติผู้ใหญ่ใส่ชุดไทยใส่อะไรกันมาก็ไม่ว่ากันนะฮะอยากจะเป็นใครอยากเป็นเค้กอยากจะเป็นแต่งตัวเป็นแหวนแต่งตัวเป็นอะไรก็ก็เป็นขาวแดงที่มางานแต่งแล้วกันอ่า
แต่งตัวเป็นเว
ถ้าเพื่อนเจ้าสาวมาแล้วเยอะๆได้ไหม
อะไรนะฮะ
เพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาว
เพื่อนเจ้าสาวเข้ามาเยอะตลอดอยู่แล้วนะฮะงานไหนเพื่อนเจ้าสาวเข้ามาเต็มห้องอยู่แล้ว
เออเพื่อนเจ้าบ่าวอ่ะเพื่อน
ไม่แล้ว ซองเราจะมีพอให้เพื่อนเจ้าสาวเหรอ
อะไรนะ อะไรนะฮะ
เออซองซอง
ซองเราจะมีพอให้เพื่อนเจ้า
ซองมีแต่เงินไม่มีฮะซองมีอยู่แล้วฮะ
เออ
อ่ะงั้นก็ถามถึงเพื่อนเจ้าสาวหน่อยค่ะ guest ครั้งนี้จะกี่กี่คนค่ะ
เจ้าสาวค่ะ
guest ครั้งนี้
เออ guest ทางนี้เหรอครับ ก็ คือในงานแต่งเนี่ยพี่ว่ามันก็ต้องมีแบบว่าแขกรับเชิญมีเพื่อนเจ้าสาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
ฝั่งเพื่อนเจ้าสาวก็ เอาเป็นว่าแบบมีแบบ พอกรุบกริบแล้วกัน ก็ต้องแบบว่ามีพอกรุบกริบบ้าง แต่หลักๆ ก็จะเป็นโชว์คู่ของพวกเราสอง
โอเค
อ่า
อ่ะแล้วฝั่งฝั่งฝั่งเจ้าบ่าวอ่ะฝั่งเพื่อนเจ้า
ฝั่งเพื่อนเจ้าบ่าวอ่ะ
ฮะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าว
บ่าวอ่ะจะมีใครขึ้นโชว์ไหม
ฝั่งเพื่อนเจ้าบ่าวมีใครขึ้นโชว์ไหม จริงๆอย่างที่พี่พีบอกผมว่าหลักๆมันจะเป็นพอพอมันเป็นธีมงานแต่งอะไรเงี้ยหลักๆมันจะเป็นโชว์ที่มัน based on
อ่า
อ่าการโชว์คู่กันเป็นหลักอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว
อืม
part เดี่ยวก็ยังแบบเป็น part เล็กๆมากๆอะไรเงี้ย
อืม
โชว์หลักคือคู่กันแล้วก็ใครแต่ละคนที่มาเสริมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแซมๆขึ้นมาบ้างตามฟังก์ชันเพราะว่าเวลาแบบเวลาเราไปงานแต่งมันก็ต้องมีพิธีการมีเชิญผู้ใหญ่มาพูดมีอะไรมาอะไรเงี้ยมันก็ต้องไม่ได้แต่งกันสองคนมันก็ต้องมีคนอื่นขึ้นมาบ้างแต่ว่าหลักๆก็คืออยากให้โฟกัสที่ เราจะทำอะไรกันมากกว่าอ่า
จากจาก production ของคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของพีพีกับบิวกิ้นมันคือแบบสร้างมาตรฐานไว้สูงมากคุณอาจจะคาดหวังกับ
ครับ ครับ
production ครั้งนี้ว่าเออเราจะเห็นอะไรกันบ้างบนเวทีสำหรับคอนเสิร์ต
เพราะว่าเราเราทำมาเกือบทุกอย่างแล้ว
ก็มีลำโพงอ่ะมีไฟมี
<laughs> แน่นอน
เวที
เราทำมาเกือบทุกอย่าง
แอบพี่พี่แอบเห็นเวทีแบบว่ามาบ้างแล้วเล็กๆอะไร
อ่
อ
เงี้ย
า
ืม
ก็อะไรใหม่ๆอีกแล้ว
อ่า
ก็ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
เวทีก็ถูกคิดแล้วก็ develop มาจากความเป็นงานแต่งเหมือนกัน
อ่า
อยากให้อยากให้ทุกคนเข้าไปรอดู ก็จริงๆผมว่าเรื่อง production อ่ะพอพอมันเป็นธีมงานแต่งเนาะมันมันก็อาจจะเน้นฟังก์ชันเพื่อเพื่อการที่จะทำให้เหมือนกับว่าเล่าแต่ละ sequence ของงานแต่งเนี้ยให้มันดูเป็นผมว่ามันเป็น moment ที่มัน happy นะเป็น moment ที่มัน positive แล้วก็หมายถึงว่ามันเป็นมันเป็นงานแต่งงานอ่ะงานแต่งงานอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาเหมือนตัวตนของ My Pleasure พี พี กฤษฏ์เขาจะแบบเหาะเหินเดินอากาศอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้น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 เขามีทุกอย่าง
หนู
อันนี้มัน
มาก
ขอฟ้องหย่าค่ะ
อ่า
<laughs>
เอายังไม่ทันแต่งเลย
เดี๋ยวก่อน
หนูขอหย่าเลย
ทำไม ทำไมรีบหย่าจัง
เดี๋ยวก่อนเลิกเลยเหรอ
พาดหัวข่าวพีพีฟ้องหย่า
ของอย่าเลยเออ
อ่า หมายถึงว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ sweet เรียบง่ายแล้วก็ยืนยาวไงอ่า
เออสวีทเรียบง่ายยืนยาว
หย่า
ฮะ
สามคำนี้เลย
ก็อาจจะไม่ได้เรียบง่ายมากนะจริงๆแล้วมันก็มีอะไรแบบอ่าที่แบบตื่นตาตื่นใจเหมือนกันเพราะว่าพีพีเขาทำอะไรแบบธรรมดาไม่เป็นนะพี่
อ่า
เขาอยากเห็นพวกเธอแบบห้อยสลิงลงมาแล้ว
มีไหม
ก็เห็นพีพีครับ
โอเคคนเดียวเหรอ
แล้วผมเดินออกมา
กลัวความสูงกลัวความสูง
ครับความสูงครับ
อ๋อ
เราจะแห่ขันหมากแบบโหนสลิงได้ไหม
ไม่ได้เอากูมากู้
เอาหรอ
เออมันจะโชว์ความสูงครับพี่แต่ว่ามันก็มีอีกหลายวิธีนะ
อ่า
เออ
อ่า
อ่ะชุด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 เจ้า
ล่องเรือ
ชุดเหรอครับ
สาวชุดเจ้าบ่าวทุกคนต้องคาดแบบอืมจะมายังไง
คือหนูคิดคร่าวๆยาวประมาณ แปดสิบ เมตร
อืม
แต่ว่าภาพไม่พอเขาบอก ก็เลยต้องลดเหลือแบบว่า อาจจะแบบ สาม เมตรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกเลยครับว่า dress code ก็คือขาวแดงอะไรอย่างเงี้ยชุดก็รอดูว่าขาวแดงจะเป็นแดงไหน
อืม ครั้งครั้งที่แล้วเปลี่ยนชุดกันกันตลอดเวลาครั้งนี้จะยังไงสำหรับชุดของพีพี
ก็อาจจะเปลี่ยนน้อยลงครับ เพราะว่าเราพูดกันไง
แก
ใช่
ของวิกกี้ทันไหม
บิวกินล่ะ
อะไรนะครับ
ชุดชุดของชุดชุดเจ้าบ่าว
เขาเปลี่ยนเมื่อไหร่ผมก็เปลี่ยนเมื่อนั้นเลยฮะอ่าคือจริงๆแล้วผมผมอาจจะเป็นคนแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเปลี่ยนชุดเยอะนะแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเขาเปลี่ยนแล้วผมก็ต้องเปลี่ยนด้วย
อ่า
เออ
ใช่
ทีนี้เราเครียดไหมเราต้องแบบเลือกชุดให้แบบว่า
เออให้ match กัน
ให้ให้ match ให้ทันเขาอะ
เออ
อืมผมไม่ไม่ไม่เครียดนะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วปกติแบบพีพีเขาก็จะชุดแบบนำรับหน้าผมไปไกลอยู่แล้วผมก็ผมก็จะเน้นอ่าความเรียบง่าย
ย้ำอีกครั้งว่าฟ้องหย่า
คลาสสิก
ใหญ่
<laughs> เรียบง่ายคลาสสิกมี
ของใหญ่
detail quiet luxury อ่า
เออ บ่าวสาวเขาต้องตกลงกันยังไงทีมเนี่ยมันดูแบบมันดูแบบไม่ไปด้วยกันละ
อะไรนะฮะ ตกลงกันอย่างนี้ไงพี่ตกลงกันก็คือเดี๋ยวพีพีเขาจะส่งชุดที่เขาจะใส่มา
เออ ให้ให้กิน
แล้วเดี๋ยวผมมาไปหาชุดที่เข้ากับเขา
อ๋อ
เพราะว่าเราตามใจเขาไง
เอาเขา
อ่า
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
<laughs> เราตามใจเขาไง
งั้นรอบนี้บิวกินใส่ชุดพีพี
อ่า
พีพีใส่ชุดบิวกิน
ได้
เออชุดบิวกินอ่ะแบบที่บิวกินใส่อ่ะ ใครก็ใส่ได้
เอออาชุด
เออ
ชุดแบบที่พีพีใส่อ่ะ
พีพี บิวกินใส่ได้
พีพีใส่ได้คนเดียว
นี่ไงเธอก็ใส่ได้
ฮะ
เออ
ง่ายๆนี่เหมือนกันเลยข้างในเหมือนกันเลย
ใส่ไม่ได้
เออ
ติดแบรนด์
ติดติดแกม
ติดแบรนด์
ติดแบรนด์
เออ
เออ
มีอะไรอีกไหม อ่ะ
อ่ะสุดท้าย
มันมีโปรโมชั่นหนัง
ฮะ ครับ
เออ
วันหยุด เก้าสิบเก้า บาทด้วย
เออ
ฮะ
เออ
บอกแฟนๆหน่อยว่า
ฝากหน่อย
โปรโมชั่นบัตรคอนเสิร์ตเหรอครับเก้าสิบเก้าบาท
หนัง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 
หนังหนัง
เองเหรอฮะ
หนังหนังหนัง
หนัง
อ๋อ
หนังสามสิบ
เราหนัง สามสิบกันหนึ่งวันหยุดวันหยุด
วันวันวันหยุดวันหยุด
วันหย
อ๋อ
หยุด
ุด
เออ
ครับ
เก้าสิบเก้าบาท
ก็วันที่สามสิบแล้วก็วันที่หนึ่งนะครับก็ทางโรงภาพยนตร์เขาก็มีโปรโมชั่น ดูซองแดงแต่งผีราคาเก้าสิบเก้าบาทเองใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ามีเวลาว่างหรือว่า
เออ
จบ
ดูแล้วอยากจะดูอีกนะครับก็ไป
จบแล้วถ้าไม่มี
เจอกันในโรงภาพยนตร์ได้นะครับก็จริงๆแล้วช่วงนี้มันก็น่าจะเป็นช่วงแบบอ่า
จะจะเข้ากดบัตรคอนเสิร์ต
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายของของซองแดงที่อยู่ในโรงแล้วโหพูดแล้วเศร้าเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ
ฟ้องหย่าค่ะฟ้องหย่า
ฟ้องหย่า
ของใหญ่แล้วเหรอ
<laughs> ฮะ ก็ถ้าใครว่างก็ เรียนเชิญไปดูนะครับซองแดงแต่ว่าไม่ใช่แบบไปดูรอบที่แบบเขากดบัตรกันนะกดบัตรก่อนนะ
พรุ่งนี้ตื่นเช้ามากดบัตรก่อน
กดบัตรก่อนพรุ่งนี้ตื่นเช้ามากดบัตรก่อนแล้วค่อยไปดูหนังครับหรือ หรือถ้าไปดูหนังรอบตีสี่มีไหมแล้วก็ค่อยมากดบัตรแปดโมงก็ได้เหมือนกัน
อ่าเออได้ได้
ตามสะดวก
เขาขายพ่วงไปเรื่อยอยู่
เออ
เนี่ย
อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะแอบแซวนิดนึงเรื่องพี่แจ็ค
เออพี่แจ็คร้องเพลงเราพี่แจ็ค
อ๋อเพลงพี่แจ็คเขาไปร้องเพลงบีบี
ฮะ
ร้องเพลง
บับบับของ
อ
บีบีบับบับแล้วเขาไม่รู้
เราอ่
่า
ว่าแบบเออเป็นเพลงเรา
า
ครับ
เออ
หมายถึงว่าอะไรนะเขาเขาไม่รู้
พี่แจ็คเอาเพลง
เขาเขา
ว่า
เราไป
ไม่รู้ว่า
เป็นเพลงเรา
ร้องเออแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพลง
เป็นเพลงของกิ้น
อ๋อ
กิน
เออ
ฮะ
แสดงว่าเพลงเรา mass มากพี่กิน
เพลงเรา mass มาก
โอ
มั้น global ละ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
เออ
Global อีกแล้ว
ขอบคุณ
global ละตอนเนี้ย
global แล้วเนี่ย
จริงจริงๆวัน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 ที่วันที่พี่แจ็คเข้ามาที่โหนกระแสพี่พี่หนุ่มกรรชัยชวนให้ไปเจออะไรเงี้ยใช่แต่ว่าแต่ว่าพอดีตอนนั้นอยู่ญี่ปุ่นนะครับก็เลยก็เลยอดเจออะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าฝากความทักทายไปมารอบนี้ก็เลยไม่ได้เจอไม่ได้เจอพี่แจ็คเลยฮะพี่พีไปเจอมาไหมเนี่ย
อ่า
เขาติดต่องานมาแต่ว่าคิวไม่ตรงกัน
อ่า
เอาจริงๆถ้าเราว่างแบบทุกอย่างเคลียร์อะไรเงี้ยถ้ายกหูปุ๊บเราไป
อาจจะได้เจอ
ถ้าผมว่างผมไปอยู่แล้วใช่ครับผมไปอยู่แล้วก็ไปไปแบบเฮฮาสนุกสนานอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่าอ่านานๆเขามาทีเราก็ไปไป
เลยไหมถ้าเราว่าง
greeting ทักทายแล้วก็เหมือนกับว่าแบบพูดคุยอะไรกันอะไรเงี้ยมั้ง
ไหนฝากฝากความคิดถึงพี่แจ็ค
เออ
ชวนชวนเขามาดูคอนเสิร์ตด้วย
เออ
เออลองชวนลองชวนพี่แจ็คดูจะมาร้องเพลงเนี้ยในคอนเสิร์ต
เออ
Hi Jackson I miss you so much and next time if you come to Thailand let me know we should meet up very very soon
เออ เออ
ครับ
เออไหนร้องเพลงร้องเพลงให้พี่แจ็คฟังสิ
ร้องเพลง
เออเพราะว่าเออเพราะว่าพี่แจ็คเขายังร้องไม่
ตาเธอกระพริบปิ๊บปิ๊บวับวับเนี่ย เขาร้องไม่มี
เอา
จังหวะเอ
ไม่มีคีย์
เหรอ
เราสอนเขาหน่อย
ไม่มี
อ
เราสอนเขาหน่อยสอน
อ๋อ
สอนเขาหน่อย
เขาหน่อยอ่ะ
อ่ารักแรกพบแบบ
พีพีช่วย acting ไปด้วยได้ไหม
เออให้ให้พี่ acting ไปด้วย
เดี๋ยวผมร้อง
ผมร้อง
พีพีจะเป็นเรื่องของ
พี่
body language
อ่า
วันนี้วันเกิดพีพีพีตัดสินใจเอง
อ่า พี่ตัดสินใจเองทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อพี่ตัดสินใจเอง
เออ
หนึ่งอย่าง
อ่า
อ่ะลองอ่ะลองลองพี่กิน
อ่า
อ่ะ
ลอง
ถ้าเธอกระพริบพริบพริบปั๊บปั๊บเธอจากใจ
เออ
หน้าเธอใสปิ๊ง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 มันต้องรักชอบจริงไม่นึกจะ จีบหลุมรักไม่ไหวแล้วครับ ตกหลุมรักปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ วันนี้ไม่ใช่วันเกิดบิวกิ้นบิวกิ้นตัดสินใจเอง
เอาโอเคฝากกดบัตรอีกทีหนึ่งลูกฝากฝากกดบัตรอีกทีหนึ่ง
ฝากฝากกดบัตรแล้วก็ฝากหนังด้วย
ก็ฝากกดบัตรด้วยนะครับผม
ครับผม
Billkin and พี พี Krit The Red Envelope Wedding Concert Presented by JisuLife นะครับผมก็กดบัตรได้แล้วพรุ่งนี้นะครับผมแปดโมงสิบโมงเนี่ย อันนี้ไปกดได้ที่ Counter Service เลย
Counter Service Counter Service ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไปเข้าที่เว็บ all ticket dot com
All Ticket นะครับผม
เจอกันวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่กินพี่พีข้างบน
ฟัง
เอาเชียวนี่
พี่พี
พบว่ะ
พี่กินพี่กิน
อยู่นะ พบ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 เลย
ข้างบนแล้ว อ๋อได้ครับ
อ๋อโอเค โอเคโอเค
ตัวแทนค่ะเชิญค่ะ
Happy birthday to
Birthday to you
you.
เป็นตัวแทนไปปะ
Happy birthday to you เอ้า
เอาแม่ขึ้นไปแม่ย่ามาหยัดไป
ยังจะบอกกูอีกไปเลยบอกก่อนเลย Happy birthday ไป Happy birthday to
ขอให้หนูเป็นคนสวย
ขอบคุณค่ะมีความสุขมากๆนะลูก เอามาพี่มาลูก
เดี๋ยวทุกคนค่ะ เดี๋ยวน้องจะถ่ายรูปด้วยนะคะ